พี่มอส
น้องเมร์ก
ลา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  สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เมอร์กโอ้โหเดี๋ยวทำไมยิ้มอย่างนั้นเหรอดีใจเหรอวันนี้นะครับเราจะมาเล่นน้ำกันนะเพราะว่าอะไร
อากาศร้อน
โอ้โหอากาศมันร้อนมากเลยนะครับ
ดูดิดูดิดีเดี๋ยวจะมาใกล้พี่เมอร์
โอ้นี่นะครับโอ้โหแดดนี้ไม่ธรรมดาเลยนะพี่เมอร์กนะวันนี้เราก็เลยมีกิจกรรมนะครับปิดเทอมเนะคือเล่นน้ำอยู่บ้านนั่นเองนะครับโดยที่เรามีเนี่ยห่วงยางอยู่แล้วนะต้องต้องบอกว่าเป็นอะไรนะห่วงยางห่วงยางสระน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มสูบห่วงยางกันนะครับและเดี๋ยวไปดูกันด้วยว่าหน้าตาห่วงยางเราจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ใช่ไม่ใช่แล้ว
เอาโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มสูบกันเลยอ่า
โอ้
อ่านี่ครับดูห่วงยางเรานะครับใหม่ๆเลยนะครับเพราะว่าซื้อมาหลายปีแล้วแต่ว่าไม่ได้ใช้เลยครับเดี๋ยวนี้เราจะเริ่มสูบนะแต่ว่าตัวนี้มันมันจะใช้เวลาสูบนานหน่อยนะครับเพราะว่ามันสูบหลายชั้นนะ อ่าเดี๋ยวหาที่สูบก่อนยังไงไม่รู้ นี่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  โอเคสูบทั้งหมดกี่ชั้นนะสามสี่ชั้นโอ้โหเพื่อนๆดูครับ สูบทั้งหมดสี่ชั้นนะเพื่อนๆเดี๋ยวใช้เวลาสูบนิดนึงนะครับสักครู่หนึ่ง ครับตอนนี้ก็สูบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่น้องเมย์ น้องเมย์ครับ
มีมาเด่นด้วยมีคนมาเด่นด้วย
อ่าน้องเมย์ก็กับพี่เมิร์กอยู่ข้างในแล้วเอาต่อไปเป็นขั้นตอนอะไรการเติมน้ำนั่นเองครับแต่ก่อนเติมน้ำเดี๋ยวเราจะขอล้างบ้านสักนิดหนึ่งนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำแล้วก็จะให้พี่เมิร์กกับน้องเมย์เล่นเลยนะครับสักครู่หนึ่ง
นะ จะเอา
อ่าโอเคครับตอนนี้ก็นี่ ล้างพื้นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปคือ
บ๊ายบายมาเล่น
การเอาน้ำลง
เอาน้ำมาเอาน้ำมาเอาน้ำมาให้ผมเอาน้ำมาเอาน้ำมา
นั่นนะ
เอามาเอาน้ำมาเอาน้ำมา
เดี๋ยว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 เรากันนะ
เอาน้ำมา
อันนึงอันนึง
เอ๊ะ
อันนึง
เออเย็นเย็น
ไปแล้วเฮ้ยน้องเมย์น้องเมย์สไลด์แล้ว
นะ
เอ้ยน้องเมย์ เอ้ยเดี๋ยวน้องเมย์เล่นน้ำ ไปทะเล
ทำไมพี่
น้องเมย์ไปไปทะเลระยองตรงนั้นก็ไม่ได้เล่นนะเพราะว่าผื่นขึ้นนะครับอ่าตอนนี้อ่ะ
จะเล่นมาเล่นที่บ้านเลย
เออมาเล่นน้ำที่บ้านแทนนะ
นะตอนเหมือนนะพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นุ่นไปหาฝนได้มา
นายชอบไหม ดูนางหน้าหน่อย เอาแล้วครับ
เฮ้ยน้ำเย็น
นี่นะครับ ลงมา
นี่คือป๊าป๊ามา
เออฉีดสบายได้อยู่ โอ้ดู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 น้องเอก อ่า
นี
อ่่า
ไม่มีน้ำมันมันเรียกคนนี้ด้วยเขาทีเลย
โอ้ย หายร้อนเลยเนอะ โอ้ตอนนี้นะครับ เราเติมน้ำมาก็เยอะแล้วนะนี่น้องเมย์นะครับ
ใช่ไม่รอเลยว่าเลยนะเหม็นทะเลเลยไม่ได้เหม็นทะเลเหม็นเหม็นสระน้ำอ่ะ
เออ เออ นี่นะครับก็ช่วยกันเติมน้ำอยู่นะครับทั้งน้องเมย์ครับพี่เมิร์กนะครับ
เอ๊ะ
ดู อ่า เดี๋ยวเราเติมสักสีเขียวก็พอแล้วพี่เมิร์กนี่เอาแค่สีเขียวพอ นะอ่า แล้วก็นั่งเล่นกันละ โอ้สนุกเลยใช้เวลาหน่อยนะครับ
โอ้
โอ้โห โอ้ดูดูดู
น้องเมย์ใจเย็นลูกใจเย็น
ดูน้องเมย์ ดูน้องเมย์ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอาบอลมาให้เล่นโอ้โห
เดี๋ยวแม่หาให้
ไม่เอาไม่เอาเท้าเตะลูกเอามือเล่นในน้ำอ่ะ เออ เออโอ้โหมีสองลูกเลย
โอ้ ไม่ไม่ได้ดูดิไม่ไม่ได้ดูดิ
เห็นไหม เออเอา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  เอา เอา โอ้เอาแล้วครับ ยังไล่จับบอลอยู่นะน้องเมก
เห็นไม่ป๊าป๊าดูเห็นเลยเห็นพูเลยอ่ะ ดูดิ
ไม่เอา
ป๊าป๊า
เออทุกคนเรามีน้ำมูด้วยทุกคน
ป๊าป๊าดูจะทำให้ดูนะ
เอาอะไรครับ น้องเมฆน้องเมฆอย่า
ดู
น้องเมย์มานี่เมย์
โอ้ยดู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 เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่งว่ากันไปกัน เฮ้ยเรามีน้ำมูด้วย เอาพี่มานี่เอาตั้งแต่น้องเมฆที่ชอบน้ำมูนะครับดูดูเอ้ยไม่ใช่น้ำพุน้ำพุ น้ำพุ
แม่คะ
ตอนนี้นะครับ
มันมีช้างอยู่นะนะนะ
อ่าอ่า
เอาช้างได้หน่อย
น้องเมย์จะเล่นแต่วงไอจะเล่นแต่น้ำพุนะครับไม่เป็นไร เอา โทษที โทษทีโทษทีโทษที โทษทีโทษที เอาละครับนี่พี่เมิร์กมีถุงยางชูชีพด้วยเอาไหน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 พี่เมิร์กลองลอยน้ำดู
รอเลยลูกรอเลย
ไหนลอย เออเราเราไปเลย นี่พี่เมิร์กลอยน้ำได้ด้วยดูเนาะเนาะเยี่ยมลูกเยี่ยมมาก
ไปช่วย
เยี่ยมมากโอ้โห น้องเมย์ก็มีอันนี้นะครับนี่สีเขียวเป็นของน้องเมย์นะครับน้องเมย์ต้องต้องนั่งอันนี้ลูก
อะไรอ่ะ อะไร
นี่มันจะพยุงตัวน้องเมย์ไป
มันมีขี้หนู
แต่ไม่ต้องใส่หรอก เออเมย์ต้องลอยอย่างนี้ใช่ไหม โอ้โหไงลูก ดีไหม โอ้โห สบายเลยเนอะพี่เมิร์กมีชูชีพเหมือนนะ ครับลอยตัวได้เลยนะ
เอ้ ย
เออ อันนี้เราก็ไปเล่นน้ำ
มันไม่นอนเลยอ่ะทำไม
น้ำใหญ่ได้อ่า โอ้ย
เฮ้ยไดโนเสาร์
เฮ้ยอะไรอะพี่เมิร์ก
ไดโนเสาร์
ไหน
นั่น
เฮ้ย มาไงอะ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเราจะมาเล่นน้ำกับเรา
เอาเอา อยากอยากมาเล่นน้ำกับเราหน่อยดูดิไปดูหน่อย ดูหน่อยดิ
เดี๋ยวเป็นไหม
เดี๋ยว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 พี่เมิร์กพี่เมิร์กเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมาจากไหนอ่ะ
มาจากไหนอะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ หลายตัวเลยอะ พี่เมิร์กมาจากไหนอะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวถ้ามัน
เราเล่นหนังมาอยู่ดีๆเนอะ
เดี๋ยวว่ามันจะมาเล่นน้ำกับเราอ่ะ
เนอะน้องเมฆเนอะ เหรอดูดิโอ้โหมีไดโนเสาร์มามาเล่นน้ำกับเราด้วยนะ
ใช่
โอ้โหไปไปไปพี่เมิร์กไปเอาเขาไปเล่นด้วย
ไปไป ไปไปเล่นเลยไป
เออไปพาเขาไปโดดน้ำเร็วๆพี่เมิร์กมา นี่นะครับโอ้โหหลงสระเราอีกแล้ว โอ้โหโอ้โห
เออโอ้ไอตัวนี้จมเลย
ดูดู
เอ
นี่นะครับ
อโอ้ไอตัวนี้จมเลย
โอ้โห
ป๊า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 ตัวนี้ไอไอแดนไอแดน
โอ้โหมีไดโนเสาร์ลอยน้ำแล้ว
ไอตัวนี้ไม่จมอ่ะ
นี่ เดี๋ยวไดโนเสาร์จะโดดจะโดดน้ำพี่เมิร์กเคยเห็นไดโนเสาร์โดดน้ำไหม
ไม่เห็น
นี่นะครับครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ทีเล็กก็พร้อมที่จะโดดน้ำแล้วทีเล็กพร้อมยัง
มาแล้ว
โอ้ ทีเล็กตะโกนครับว้าวทีเล็กตะโกนครับทีเล็กตะโกนโอ้โหทีเล็กตะโกนที่ใจไปแล้วครับเรียบโอ้โห
ป๊าป๊าเดี๋ยว
ทีเล็กกระโดดน้ำครับ
ป๊าป๊าเดี๋ยวอ่ะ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 
ครับ โอ้โอ้น้องเมกน้องเมก
อ่ะอ่ะ อ่ะ
น้องเมกอยากได้ตัวไหนแล้ว
อ่ะอ่ะ
เอาตัวไหนไหม
ป๊าป๊ามันไม่จะมี
นี่ไงน้องเมกเล่นตัวนี้อ่าครับตัวนี้ก็พร้อมต่อไปเป็นตัวไหนโดดน้ำตัวนี้นะครับโอ้โหขึ้นมาสูงเลยตัวนี้ขึ้นมาสูงเลยขึ้นมาบนชั้นน้ำพุเลยพี่เมิร์ก
อ่ะ เดี๋ยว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 
พร้อมยังพร้อมยังโอ้โดดลงมาแล้วเฮ้ยโอ้โห
อาจจะมี
โอ้โห มาแล้วครับโอ้ยโอ้โหขึ้นไปโดดพร้อมกันสามตัวเลยพี่เมิร์กมึงสองสามโดดเลยพี่เมิร์กโอ้โหเรียบร้อยนะครับ
ไอ้จีเด็ก
เอา
จีเด็กมาแล้ว
ทีเล็กทีเล็กไปไหนอะ
จีเด็กอยู่นี่
ทีเล็กออกนอกสระเฉยอ่าน้องเมย์อะไรตัวนี้ลูก อ่านี่ที่เฉา ไดโนเสาร์ลูกไดโนเสาร์
ไปไป เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้โห
เอาโดนไปบน บนตอน่นี้จะจะแถวเราไม่ไหวแล้วโอ้
นี อ่า เออสนุกไหมลูกน้องเมก
โอ้ยโอ้ ย
น้องเมกครับ
โอ้ยใจได้โอ้
น้องเมกครับสนุกไหมครับ
ย
น้องเมกเล่นน้ำสนุกไหมลูก
เออมีสีเสื้ออยู่
แต่โอ้โหดูหน้าตาครับ น้องเมก
เออ
โอ้สนุกเลยนะอากาศร้อนๆนี้นะครับโอ้น้ำเย็นเย็น เออสบายใจ
อ้าอ้า
เอิบเอิบโอเคนั่งเล่นหลกนั่งเล่นเออนั่งเล่น โอ้น้องเมกน้องเมกมา
ได้นะ
โอ้โอ้โอ้ น้องเมก น้องเมกขี่ลงสระลูก ฮะ เมื่อกี้เนี้ย บอกว่าว่าน้องเมกขี่ลงสระแน่เลยเอาแล้วครับตอนนี้
ป๊าป๊า ป๊าป๊าดูนี่
ตอนนี้นะครับ
นี่ป๊าป๊าขี่จะแถวป๊าป๊าดูนี่
ตอนนี้มีไดโนเสาร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ
ป๊าป๊าดู
เป็นตัวกันน้ำพุอยู่นะครับ โอ้โหพี่มุกทำอะไรทำอะไรลูกโอ้โหดูครับนี่
บาบาดูนี่นะ
โชว์ skill โชว์ skill ครับ
จิ้ว
เอ ออู้อู้อู้น้องเมย์น้องเมย์น้องเมย์โอ้ไป
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เจอน้องเมย์เจอน้ำพุอ่ะ
อาหมู
เออ
อย่าอย่าพูดอย่า อย่าการนะน้องแม่อย่าการ
เออเออโอ้เอาเดินเสาจะตกแล้วพี่เมิร์ก
อย่าการ
โอ้โอ้โห
เออ ต่อแล้ว
โอ้ดูน้อง
โอ้ยอยู่ในใจเจอกู
เอาแล้วครับการต่างคนกันเจอกันน้องเมย์ก็จะเข้าพี่เมิร์กก็กันไว้นะครับโอ้เดี๋ยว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 น้องเดี๋ยวน้องล้มลุก
อย่าเพิ่ง นอนเนี่ยอีตึ๊
ลูฟี่
อุ้ยไหน
ลูฟี่จะออกเรือแล้วเอาขึ้นเรือตอนนี้ลูฟี่ขึ้นเรือแล้ว ไงบ้างลูฟี่โอ้ยลูฟี่ลูฟี่
เออลูฟี่ขอกินน้ำหน่อย
อ่ะ
ไม่ไหวแล้วลูฟี่
โอ้โหเอาแล้วลูฟี่ขอกินน้ำหน่อย
อ่ะ
เอาครับลูฟี่ขอกินน้ำหน่อย โอ้เป็นไงลูฟี่ล่องเรือมาไกลนะ
ไม่ไหว ขึ้น ขึ้นรถ
โอ้
ว่าบ้านทุกคนความ
เออ
ขอดูความนะ
เอาพี่เมิร์กพี่เมิร์กต้องเอาเอาพี่เมิร์ก พี่เมิร์กต้องเอาไดโนเสาร์ล่องเรือไปด้วยเป็นเพื่อน ไดโนเสาร์อะเอาพี่เมิร์กขึ้นเรือ ขึ้นเรือขึ้นเรือไป เอาแล้วครับนี่พี่เมิร์กมีไดโนเสาร์เอาไดโนเสาร์สองตัวไปแล้วพร้อมยังเอาขาขึ้นดิขาขึ้นดิ
แม่เป็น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 
ขาขึ้นด้วยเอาขาขึ้นด้วย นี่ขาขึ้นด้วยเออนี่แหละเห็นไหมเนี่ยขาขึ้นด้วยเอา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเห็นไหมได้ไหม ได้ไหมลูก
ได้
เอาเอา
เก็บพายุเลย
พี่เมิร์กต้องนั่งตรงนี้พี่เมิร์กต้องนั่งตรงนี้
เก็บพายุเลย
อ่ะพี่เมิร์กครับสนุกไหม
ไม่หนูครับ
โอ้น้องเมฆนี่โอ้น้องเมฆก็สนุกนะครับแต่น้องเมฆไม่ไหวแล้วต้องขึ้นแล้วนะครับอ่ะ
พี่เบลไหวอยู่
โอ้พี่เมิร์กอยู่โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้เล่นน้ำกันเย็นๆสนุกสนานนะครับปิดเทอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
นี่นี่
เออโอ้ โอ้
โอ้โอ้โอ้
ไปแล้วครับ